ขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าสร้างความสุขให้ลูกหลานเนาะสำหรับคุณลุงจากอรัญประเทศเนาะ นี่
แต่อย่าหัว
อ่ะนี่เด้เสือนี่แต่นุ่งบ่ได้วะ ก็งามนี่เนาะ
บ่ลม
ฮะ
เฮาน่ะเพราะว่าหัว
เด้แม่ก็ลองนุ่งมึงดูสุด
ก็หัวบุบบับบุบบับ
เจ้านุ่งเบอร์ยัง
จักแล้ว
เบิ้งลองนุ่งมึงดู
หอน ผู้หญิง
สั่นเกินไป
มันสิบ่น้อยบ่ ดึงได้ดึงมาเอาออกหมดพ่วงบ่จ้ะ
<laughs>
บ่ลม
นุ่งได้เลยโอ้ยยันบ่ล้ม
อันนี้
เขายังบอกอยู่ว่าเบอร์26ผู้หญิงนุ่งเพิ่นยังว่ายังนุ่งได้
ฮะ
เอ้าพี่คือเบอร์
เบิ่งไป ไปแป้งรู้ว่ามันบ่ดีเสิงมันตะเลงเสงค่ะ
แต่ก็ได้งงได้อันนั้นเลยบอกว่า26ได้วะเบอร์26
อันนี้ก็งามเนาะนี่ อันนี้ก็พอดีเลย
คนงามลงจะได้ก็คือ
ว่าอะไรกระถืออีกเนาะ
บ่เคยนุ่งทรงแบบนี้จักเทื่อนี่ให้ ไอ้ทิพย์นุ่งทรงวันนี้ว่าสายเป็นชุดนี่
เนี่ย
พ่อปะนางพ่อปะนาง
เอาให้ไหมเอาใบไม้ให้
ขาดได้นะเงินขาดเราใส่บ่ได้ได้เงินไทย นี่งามเนาะ โอ้ใส่ดีด้วยนี่
เฮ่แล้วนะ
14เอ็ดโต
โอ้พอดีเลย
คืออยู่คืออยู่
เห็นไปน้องไม้
เท่าไหร่ก็
ลกเนี่ยวันนี้
เอา บาทกระเทยได้ลิง
เอามา เดี๋ยวอันแดนมีตัวหมากบ่
ยังบ่ได้เลือก
ยังบ่ได้เลือกเนาะ
เสือนี่
อานาให้เลือกอันนั้นเดี๋ยวให้หมักในบ่อส่งขายาวนี่แต่ว่าจะไล่นะที่หมักใส่ส่งขายาวเนาะเดี๋ยวจะ ให้เลือกเอาคนละซองโตและที่เลือกแล้วเอาไปแจก
เอาตัวนี้
มันก็เพยืด
นะ
เดี๋ยวนะ
ใส่ ลองไปหนุ่งดู
ให้น้องอีก
เรียกอะไร
นงไอ้นงค่ะ
อันไหนก็บ่ล้ม
เอามา แต่ว่าทรงนี้งามลายพี่น้องเอ้ยงามแห้ง
งามอยู่แต่ว่ามันบ่ลงเนาะส่วนหลาย มันเนาะ
ทรงนี่ผู้ที่กระเทินเนาะ
อยากหุ่นดี
หากผู้ได้
มันก็เถิด
ได้เนาะ
ผู้ได้หุ่นดีกะได้นุ่งเนาะ
เฮาคือสิบ่มีว่างได้แปะแล้ว
คนตัวนี้เข้าไปอีก โอ้ตัวนี้รอแล้วพี่น้อง
แต่ว่า อันนี้ในที่สีเอามันอันนั้นนึง
แม่น้องพี่เสือส่งอันนี้เราลง
อ้าวเบิ่งดูตัวใดมันอันมันเข้ากับเอื้อย
โอ้ตัวนี้นุ่งสบายเลย
แต่ว่า แกงเฮาต้องนุ่งสุดสีดำเท่านั้นเด้อ
พอดีใส่ไปมืออื่นเลยตัวนี้นะ
แม่น้องดีนที่ลง
ป้านุ่งอีสิบ่ซ้ำไอ้ดำ
ลองดู
ฮะ
ป้านุ่งสิบ่ซ้ำไอ้ดำนุ่งบ่ ตรงนี้งามได้ค่ะมันหนอน
เอาเสร็จเลย
ป่านนี้มีแต่ซ้ำคอยบ่เอ็มบ่ลมบ่
แต่สูงงาม
บ่เอ็ม บ่ลมอันนี้บ่ลม
ล้มแล้วมาพี่
ฮะ ไม่ได้เสือ
เอ้า
เป็นอะไรมันนั่นน่ะบ่
บ่เข้าหอนแอว
มันหยัดเขาบ่
มันเป็นหยัง
เอาแต่กกคอ
มันบ่ลมมาได้แต่ขานี่เลย
เบิ่งทรงกับเพิ่นนะกะ
โอ้ใส่เต็มสุดแล้วมัน
เด้ ได้เลย
เรียกเบิ่งส่งก็นะพี่น้องเนาะ
ให้นุ่งเลยตัวนี้
ไม่อยากกือยังก่อน
ใส่
บ่จ้าง
เกาหลีบ่ เกาหลีบ่ รอเลยเด้บัด
คือเป็น
เป็นอะไร
นุ่งแล้วก็เป็นจริง
โอ้ยส่งผู้ชาย
ๆ
มาเหลี่ยมกันเนาะ
อ้าวสงสารจะบ่เฮ้ย
อืม
เอ้ยนุ่งมึงด้วย
ใช่ นุ่งเฮ็ดเวียกพอดีเนาะ
แอว
มันนุ่งง่ายเอ้ามันมีเสือหัวบุ
บ่แอวหาทำนี่หนึ่ง
แห้งเลิกตัว
อันน่ะเดี๋ยวตัวนี้ <laughs> นุ่งบน
ลองเฮ้ย
มันบ่ลม
ล้มมาล้ม
อันนี้บ่ได้
เนี่ยห้องคนนี้วะ
ตายนี่ชงตัวนี้ตายงามตาย
เหลือเอาเลยนะคะ อันนี้บ่ได้เนาะ
มา
ป้าบ่ลมเลย ตาย
แม่น้องดินใส่
บ่ลม
โอ้คือได้
ฮะ
แต่ไปดำหน้ามืออื่นพอดีเลย ใช้แอลอะไร
เออ
รุ่นนี้บ่ได้ใส่
จะไปลดลงหน่อยนึงไอ้แก้ว อันนี้ก็คือสิบลมมาจาก
เสิร์ช
ตุ๋ยขึ้นตอนใดกับหมูเนาะ
นี่รอเลยเนาะพี่น้องบานนี่
ไปไหน
บ่ลมค่ะ
เป็นแบบไร
แย่ แสดงว่า
นี่พี่น้องได้ส่งของเพลงเลย
บ่ได้พ่อโตเนาะ เบิ่งค่ะ
ส่งของเพลง
เบิ่งเด้อเวลาลงส่งค่ะแก่ออกมันคือเด้อ
ใส่ อ๋อนี่ก็พอดีเนาะ
นี่
แก่มันนุ่มค่ะนะมันเอาบ่ขึ้นแอวเสิร์ชทำเจ้านี่
ข้างในข้างหลอก
อีแม่ลองมึงดูแม่มึงเสร็จจะทำได้
ลงดูเสิร์ชแล้วเทื่อใดก็มี
บ่เห็นลม
นี่มันยืดนี่อ่ะ
เป็นยัง ฮะ ยัง
ส่งมึงมา
นี่คือหน่อไม้ที่เผา
บ่บ่แม่นส่งมึงแก้วเดี๋ยวนี้บ่เนี่ย
บ่ยังบ่ทัน
เออกระต่าย
เดี๋ยว
ได้นุ่ง
พอดี
เนี่ยนางพอดีเธอนี่
ใส่
นี่
อ่ะ
อีนางกินมันหน่อยมันก็น้องได้
นี่เอปะนางได้เมื่อนี่ นี่นะ
ฮะอันนี้สิไว้นุ่ง
เดี๋ยว
นุ่งถ่ายคลิป
โอ้ยตัวได้ก็บ่ได้เนาะพี่เนาะ
แต่อีบาแม่น้องบี้
บ่ได้จักโต
ว่าแต่อีบาแม่น้องบี้
เนี่ยไอ้แก้วตัวขาสั่นนี่นี่นี่บักใหญ่ตัวนี้
โอ๊ยตื่นได้ก็เลยใช่
ใช่
ตัวยังมันบุก
ตัวคนอยู่ครบเมื่อพอ
นี่
จะบุโล
ประตูบึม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 
ได้บ่แน่น ได้ที่สองเออ
ได้ตัวน้ำบ่เหียด
ใส่
นี่แดนนี่
มันได้ตายก็ยังได้พอดี
มาแม่ แดนไปแล้วแดนเออมันก็งามแน่เนาะ
แน่
งามตัวไหนก็พอดี เนาะ
เออได้อยู่
<laughs>
อ่า
ทรมานค่าแห้งนี่ลูกสูง
ตัวนี้ก็พอดี
เออลมอยู่ ป๊าด
ใส่
บ่กล้านางเลยนี่นะ เออลองนางมันรู้มันสิเป็นอะไร
เออลม
มันก็เห็นมันข้างล่างค่ะ
มันก็เห็น
บ่ตัดออกค้างยาวพอ
โอ้มันโซ่
ได้จักโตก็แก้วมึงงาน
อันนี้มันไห้นะมันไห้ยอมมัน
เด้ได้เด้
โอ้ยหอนดิ
ได้ตัวหนึ่ง
จะนายตั้มก็ได้จะนายตั้มก็ได้
หมูได้ตัวได้โตตัวก็ได้ตัวเดียว
อ่ะตัวไหนแห้งง่ายเดี๋ยวได้ด้วยกัน
นี่ มักใหญ่นี่มันสิบ่ได้นี่เบิ่ง
มันค่าอยู่ท้องไงวะ
ตัวค่อยนี่
นี่
เมื่อยเด้
อีนางมันได้คุโต้แล้วของนางมันเนาะ
เออลืมบ่ได้ลอกได้เหลือมๆนะฮะ
ย่า ย่า
บ่ไหวดอก ครับ
อ่ะมังยาจังบ่ติด
ลองไปไฟก็พอดีไปไฟก็พอดีสิ
ตุ๊บ
แม่แสดงอยู่
นี่
เด้คือเลยนะ
มัน
ใครก็โซข้าวคำนี่ได้
เข้ามาตัวนี้แต่มันบ่ลง
อันลงไปถ่ายคลิปนะ
มันบ่ลงแม่ได้สูง
อุ้ยอันนี้ก็บ่ลม เมื่อยเด้
ลูกก็พ่อลูก
เฮา
เด้
ลมคุโต้
อันนี้บ่ลงลงมาตาย
จักสิว่านะได้ลูกของกะดิ
อันนี้บ่ลง
นะนางเอกแม่บดนางเอก
ยิง ใครเป็นนางเอก
แม่น้องนิวเป็นนางเอกเนาะ
เป็น นางเอกเห็นยัง
นางเอกลีน่าเอง
นี่นะใครจะเป็นพระเอก
พอน้องนิว
คนน้องนิว
บ่คอยเองที่เป็นนางเอก
ฮะ
คอยสิเที่ยวกอดแต่พอน้องนิวอยู่เมื่อมือ
ถ้าพอน้องนิวแล้วบอกว่าพอน้องนิวอยากเป็นพระเอกบ่
ก็งามดีเนาะ
พอน้องนิวสิให้แม่
ใส่สีดำ
แสดงกอดอยู่บ่
เดี๋ยวว่าได้ตัวไหน
ตาใต้ประแตกพวก
หนีบอยู่เลยแล้วแต่ปวดแล้วกัน
ตื่นเลย
ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวตัวเดียว
โอ้
โอ๊ย ออกหอน
จะออกหอนวะ
เอ้าอันนี้ก็พอดีได้ล่ะ
ก็พอดีกว่ามันขาเพราะว่ามัน
เบิ่งคือใหญ่เนาะ
บ่
พอดี
จักเบอร์ได้
ก็พอดีแล้วว่ะ
งามได้แดนนะมึง ก็ดิดขอโทษเด้อ
ค่าสันนี่บ่ได้จักโตบ่เฮาอ่ะ
ไอ้แก้ว พี่น้องตัวนี้ค่าสันเนาะ
โซ่พุ่งอีก
พุ่งพุ่ง
ก็มันก็งามดีได้ล่ะ
แม่แสดงเจ้าซีนี่สีทะเล
โอ้มือได้เข้าไทยคลิปนุ่งส่งข้าสันกันนุ่งมืดคลิปเนาะ
มาสิเอาสูงค่าสันไม่ใช่บ่นี่
เอาก็เลือกเอาเลย
บ่พอดีเฮาเบิ่งนี่
แม่บริธรรมมาโดด้าได้นะมึงดูลงแผ่นสามสัน
ลูก
แต่อย่าให้มันพอดี
ป้าสั่นไม่มีสั่น
เวลาเขาขึ้นมาแต่ตอนเที่ยงนี่แล้วเขาก็ใส่
นุ่งทั้งหนังนุ่งทั้งนอน
นุ่งที่เขา
พอดีบ่เนี่ย
นุ่งเท่าไรก็บ่ลง
บ่เอ็นดีเลย
ไปใช้ไปใช้นะ
คนบ่พอดี
ว่าเป็นนั่นผู้เป็นนักส่งที่บ่
โอ้ยเฮานุ่งกินเนี่ยบ่
เอ๊ะตาย
ไอ้แก้วได้จักโต
เออล้มแล้วนี่ตัวนี้
ไปเลย
ไม่ได้แล้วตัวนี้
ไปใช้นะยาเฮ็ด
ค่ะ
เอ๊ะตาย
มึงดูค่ะ
โอ้เสียว
มันตัวนะ
นี่เด้ไอ้แก้ว
เออของนิกนี่ทับวัดนี่
บ่พอดีบ่
โอ้สมปุสีมุ้ยไม่เอาเนาะ
ป้า งาม
ได้ได้สีดำนะ
ฮะได้แล้วบ่
ได้แล้ว แสดงว่าบ่มีตัวเลือดเนาะ
มีแต่เลยแต่พอดีหมด
ว่าสิเลือแล้วไปแจกกัน ก็ได้ก็งามหมดเนาะ
ก็คือไหลสดแค่เขือพอกันหนึ่งคือบอมือ
นี่ตัวนี้พอดีเลยงามเนาะ
งามตอน
เอ้ยสีเดียวกันเฮาอีกนะ
ใช่
เอ๊ะฉันคือบ่ได้ค่าสันวะ
ได้ของแท้
เออตายตายตาย
เด้นี่ประแดง
นี่บ่ตัวมันหน่อยๆ
นี่จะเบิ่งคือมันใหญ่มันหน่อยได้บ่เลย
มันบ่ได้ใหญ่ได้เวลามาสูบมานะ
บ่ได้แน่
ป้ามีตัวงาม
นุ่งมันหยาจับ
เอองามนางถือเลยนาง เวลา
เออถ้านุ่งได้เด้อตัวนี้ฮะนี่นะ
ออกมาจากป่าแสดงนางฟ้านางเสื้อบ่
นี่
บ่
เออคือ
คือนาง
เนาะได้
เวลาสิไปบินโดน
งามได้เดินตัวนี้สิงามได้ แต่
แดดลมบ่นี่
เอ๊ะอันนี้ก็ลมเฮาค่ะ
บ่สิลองนุ่งสิบ่คือไอ้ดำนุ่งบ่ ดำมาชอดดอกเมยดูดำ
เอองามได้ตัวนี้กันเนาะแม่งามเนาะแม่
ไอ้ดำนุ่ง
งาม โอ้นี่
เอาสิเตะ
คุณรู้แหละกลัวมันพอดี
กูเมื่อยเด้
มันแบบว่าสิบแตกเลยว่ามากไปผับเมียนในนี้เห็นดิ
อาบัลละ
บ่ลมบ่
บ่วะ
เออ ที่บ่ได้เฮ็ด
โอ้ยมันค่าส่งซื้อ
เอ้าพี่ชายได้นี่ฮะ
ไอ้แตกแล้วเนาะ
งามเนาะ เฮาใช้ได้
งามได้ตายให้กว่ารถสูงเลยเอาแล้ว
บักลางามแน่นอน
นุ่งสิตอนนุ่งซ้อมโต๊ะแล้วก็ไป ว้าอีตายได้เด้อ
งามนี่แดนทันต้นนุ่งพอดีค่ะ
เอาไหม
เออใช้ได้แต่ว่า
ตายคือพอดีเลยจากของ
ค่าหน่อยวะ
เบอร์ช่วยมันพอดี
มันคืออยู่บ่
จักเบอร์อีหยัง
เสือก็พอดีบ่
มันไปได้
เออก็ให้แม่
เอาไปยาเนี่ย
ฮะมันบ่คือฉันบอก
คือนางเอ้ยอาต้องใส่เสื้อเพียงนี่ ลูกไม้ก็
เออตัดอีกอันหนึ่งไปตาย ยาได้ งามเด้อแก้วแผ่มันน่ะซี่ก็งาม
ได้
เนี่ยแก้วอะไรกระโปรง
เบิ่งแม่กว่าปลาข้าโตมาเนี่ยเนาะ
เอ้า
อะไรกระโปรง
ป้าเติม
ก็ทำนี่แหละ
ถ้าปลาบักเติมเติม
เออคือแหละ
อืมค่ะโอ้ยพอดี
อายเด้อ
ก็วินเทจขนาดสูงอะ
เราเป็นคนแก่ออก โบได้สีตรงนั้น
ดอกมันกันยังโค้ง
ขนาด
มาสิได้ขายตัวนี้
คือว่าขายาวลายอยู่ว่าสีดำที่เป็น
ลม
นั่งเลย อันแห้งคน
นั่นก็
หล่อยาวไปแล้ว มาไม่ไหมนี่ค่ะ อายาเคยได้
เสียกับไปอารมณ์มันนิ่งเลย
ลงก่อนเอาลงก่อนยางไหมมันยางอ้วนโพด จะได้จะยาวยางงามเลย
เป็นเจ๋เป็นเจ้า
เจ๊ไม่ใช่ยาง
ก็ยังบ่เป็นนะ เจ้ายัง
มันคือโบเป็นคือตอนนั้นเนาะนุ่งบ่ถือกันบ่
บอตอนนั้นส่งขายาว
ส่งตัวเก้านะ
บ่แม่นติ
ผมบไดีวี
เนาะพี่น้องตอนนี้กะอันแกะกล่องของขวัญแล้วเป็นทีมหอยแล้วเนาะแล้วก็ได้เสื้อผ้าแล้วก็ได้เงิน 1,200 เนาะที่เพิ่นฝากมาให้เนาะ
เงินอยู่ตรง
เออลากมันบ่ <laughs> เงินอยู่ในแม่เนาะแล้วก็ศูนย์หันอานาบอกว่าอานาเลือกคนละซองสุดเนาะแต่ว่าตายได้จากสุด
ส่งสอง
ส่งซองเสื้อหนึ่ง
เออส่งสาม
ส่งสามเสื้อหนึ่งแดนได้จักโต อย่าเพิ่มว่ะ
6 7
7ทางหนุ่งเนาะ
มัน
อันนี้ได้จักโต
อันนี้ได้ส่ง3โตกับเสือตัวนึงแล้วก็ของน้องนิวนี่ ได้เสือตัวนึงแล้วก็ได้ส่ง3โต
ส่ง3โตเสือตัวหนึ่งเนาะ แอนรีมได้จักโต
ได้4โต
คือกันเลยค่ะ
คือกันวะ <laughs> ที่เรือมันไปไสมันอยู่นี่เนาะพี่น้องแต่ว่า สไลด์มันเป็นส่งค่ายาวเนาะแล้วก็ทิปสไลด์จะได้หนุ่งส่งตลอดเนาะ ก็ยังทำใจอยู่ว่าสิเอาตัวใดไปแจกให้คนอื่นแน่เนาะแต่ว่าที่จริงก็อยากเก็บไว้มื้อนี้ <laughs> เพราะมันมีแต่ส่งที่มักแล้วก็ได้หนุ่งตลอดเนาะแล้วก็เสื้อเนาะตัวนี้เดี๋ยวสิใจเอาว่าสิเอาตัวใดแล้วก็สิอันน่ะแบ่งไปแจก แน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิได้เดินทางไปดำนาสวยพี่น้องทางเหนือเนาะทางแบบขอบเขตแบบเขตนอกเนาะก็เลยแบบว่าจะเอาไปแจกเพิ่นอยู่พุ่นนำ กะนี่กะแล้วเป็นเหี่ยวหอยเนาะกะขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าสร้างความสุขให้ลูกหลานเนาะสำหรับคุณลุงจาก อรัญประเทศเนาะบ่ว่าเว้าถูกหรือบ่ส่วนหลายเว้าลงตลอดเนาะกะตอนนี้ก็ได้หับหมดทุกคู่ทุกคนแล้วก็ได้แบบมีความสุขกันหมดทุกคนเนาะ
ขอบใจพ่อลุงหลายๆเด้อได้ส่งกับเสือ
ขอบใจพ่อลุงหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้แสดงก็ได้ส่งเจ็ดโตเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้เคาะคิดทองให้ได้ทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะอ้าวมานิซ่า
แม่นิซ่าก็ได้ส่ง4โตเนาะแล้วก็บ่าวดำก็ได้ส่ง3โตก็ขอขอบใจพ่อลุงหลายๆเด้อ ให้เพิ่นเจริญในหน้าที่การงานกว่านี้แล้วก็ให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเจริญขึ้นก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
ให้พ่อลุงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะให้อยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวย สาธุ
เฮาก็ขอขอบใจ พ่อลุงหลายๆเด้อบ่าวดำก็ได้ส่ง3โตเนาะ ส่ง2โตแล้วก็เสื้อตัวหนึ่งก็ผมขอบใจหลายๆเนาะก็ให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าไป เรื่อยๆเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
เนาะพี่น้องก็ตอนนี้ก็ได้ครบหมดทุกคนแล้วเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมาให้เนาะก็มีเสียงหัวเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้ทุกคนดีใจเนาะที่ได้รับเครื่องเนาะก็ขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อที่ฝากมาให้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนพี่น้องทุกท่านที่ว่าส่งของมาให้เช่นกันแล้วก็คอยช่วยเหลือทิพย์แล้วก็ทีมงานมาโดยตลอดเนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีขอให้ชีวิตมีแต่ ความเจริญไปเมื่อหน้าแล้วก็คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ <laughs> อวยพรก็บ่อยากเป็นคือกันเนาะ <laughs> ก็คลิปนี้สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ <laughs> ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย